สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเจ้าของร้านโชห่วยครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ถูกดีมีมาตรฐานไลฟ์อีกครั้งหนึ่งผมอนุสรณ์สุทธิโสภิตผู้บริหารด้านการตลาดถูกดีมีมาตรฐานวันนี้จะมาชวนทุกท่านพูดคุยกันในเรื่องของขนาดร้านเรื่องของการปรับปรุงร้านแล้วก็การเตรียมร้านก่อนที่จะเปิดร้านถูกดีมีมาตรฐานนะโดยที่หลายๆร้านที่สมัครเข้ามาเนี่ยก็มีตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่มีหลายขนาดเลยที่เข้ามาร่วมกับเรานะครับซึ่งร้านถูกดีนะครับเราไม่ได้จำกัดขนาดนะใครขนาดเท่าไหร่ก็มาร่วมกับเราได้นะครับขนาดตั้งแต่1คูหานะครับพื้นที่อยู่ประมาณสัก50ถึง60ตารางเมตรนะครับ2คูหาเนี่ย70ถึง90ตารางเมตรนะครับแล้วก็3คูหาไซส์ L นะครับ90ตารางเมตรขึ้นไปแต่ถ้าใครบอกว่าโอ้ของร้านที่ร้านเนี่ยไม่แน่ใจว่าพื้นที่มีขนาดเท่าไหร่นะก็ยังไม่ต้องกังวลสมัครเข้ามาส่งรูปเข้ามาเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเราลงไปดูสำรวจข้อมูลร้านนะครับก็จะรับทราบกันแหละนะไม่ต้องกังวลสมัครเข้ามาได้เลยตัวนี้เรื่องสำคัญที่หลายๆคนก็อยากจะรู้มาว่าเอ๊ะ ขนาดร้านเท่าไหร่ก็ได้มาร่วมกับถูกดีได้แล้วเนี่ยแล้วไอตอนปรับปรุงร้านเนี่ยเขาต้องทำอะไรยังไงบ้างวันนี้ผมมาลงรายละเอียดเรื่องนี้ให้เห็นภาพกันชัดๆหน่อยนะเพราะอย่างที่หลายๆท่านทราบนะครับส่วนที่ท่านจะต้องลงทุนเมื่อเปลี่ยนมาเป็นร้านถูกดีนั้นก็คือการปรับปรุงร้านเดิมของท่านให้ได้ตามมาตรฐานของร้านถูกดีนะครับเราเนี่ยอยากจะให้ท่านที่มาเข้าร่วมกับเราปรับปรุงร้านโดยใช้ค่าใช้จ่ายที่น้อยที่สุดแล้วกันใช้เงินทุนในการลงทุนตรงนี้ที่น้อยที่สุดนะครับแต่ว่าก็ต้องได้ตามมาตรฐานนะตามแบบของถูกดีนะครับโดยอันแรกเนี่ยนะครับก็จะต้องปรับปรุงในส่วนของตัวฝ้านะครับตัวฝ้าเนี่ยก็จะต้องเป็นสีขาวนะของเดิมก็จะมีลวดลายก็ได้นะยังใช้ได้แต่ว่าจำเป็นจะต้องทาให้เป็นสีขาวนะแล้วอันไหนถ้ามันผุพังมันไม่เรียบร้อยก็ต้องเปลี่ยนเฉพาะบางแผ่นก็ได้นะส่วนที่2ก็จะเป็นตัวของกำแพงโดยรอบเนี่ยก็จะต้องทาสีขาวให้มันดูสะอาดตาให้มันดูสว่างตาแต่ถ้ามันมีรูมันผุพังมันร้าวเนี่ยเราก็ต้องไปซ่อมแซมให้เรียบร้อยนะภาษาช่างก็อาจจะเรียกว่าโป๊นะไปหา ตัวเนี่ยมาโป๊ให้มันเรียบร้อยทาสีปรับสีให้มันเรียบร้อยเป็นสีขาวนะครับส่วนตัวพื้นนี่ตัวพื้นก็เป็นพื้นกระเบื้องนะครับต้องเป็นพื้นกระเบื้องนะเพราะว่าถ้ามันเสียก็จะได้เปลี่ยนบางส่วนได้ของเก่าของท่านเนี่ยก็ถ้าแผ่นไหนมันแตกมันหักก็เปลี่ยนเฉพาะแผ่นนะแล้วก็จำเป็นจะต้องเป็นอยู่ในเฉดสีเดียวกันโดยคอนเซปต์โดยหลักของร้านเราเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของปิด มิดชิดให้เรียบร้อย3ด้านนะครับแล้วก็เปิดด้านหน้าไว้ให้ลูกค้าได้เข้าออกมาจับจ่ายใช้สอยของเราได้อย่างสะดวกอันนี้ก็คือในส่วนของการปรับปรุงร้านเบื้องต้นนะจริงๆแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1-2 แสนบาทขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็ตัวสภาพเดิมของร้านจริงๆถ้าร้านของท่านสภาพเดิมเนี่ยยังดีอยู่นะไม่ต้องปรับปรุงเยอะวันนี้เราก็ต้องการที่จะให้ท่านลงทุนน้อยที่สุดในส่วนตรงนี้นะครับซึ่งส่วนตรงนี้มันก็คือบ้านของท่านคือร้านของท่านนะครับท่านก็ต้องดูแลรับผิดชอบโดยที่ กระบวนการในการที่จะปรับปรุงร้านนั้นหลายคนก็บอกโอ้โหแล้วจะต้องปรับปรุงตามที่ว่านี้ยังไงเนี่ยต้องมีใครมาออกแบบให้ไหมไม่ต้องกังวลนะครับถูกดีเราจะมามีช่างที่มาช่วยออกแบบดูให้ว่าตัวร้านของท่านนั้นต้องปรับปรุงส่วนไหนอย่างไรบ้างเสร็จแล้วเมื่อได้แบบตัวนี้ยืนยันแบบกันท่านก็ไปหาช่างผู้รับเหมานะครับที่ท่านรู้จักนะเข้ามาปรับปรุงให้ได้ตามแบบหรือถ้าท่านทำเองได้ก็สามารถที่จะปรับปรุงให้ได้ตามแบบของเราได้นะครับหรือว่าโอ้ท่านไม่รู้จักใครเลยไม่มีคอนแทคไม่มีใครที่จะติดต่อเข้ามาช่วยนะครับก็บอกถูกดีได้ถูกดีก็จะมีผู้รับเหมาในรายการนะที่จะแนะนำให้กับท่านนะครับว่าจะมาช่วยในการปรับปรุงร้านตรงนี้นั่นเองอ่ะนะครับเรื่องของขนาดร้านนะครับเรื่องของการปรับปรุงร้านนะเห็นภาพแล้วหลายคนก็สงสัยนะว่าแล้วของเดิมที่มีอยู่ในร้านเนี่ยจะเคลียร์ยังไงจัดการยังไงนะหลายๆร้านก็ที่มาร่วมกับเราก็ 400-500 ล้านนะก็ต้องเข้าสู่กระบวนการนี้เป็นปกตินะครับเอาผมแนะนำอย่างนี้ สินค้าเดิมที่อยู่ในร้านเนี่ยนะครับท่านก็จำเป็นจะต้องเคลียร์ขายออกนะเพราะวันนี้ถูกดีลงของใหม่ให้ทั้งหมดนะครับสินค้าจะต้องขายออกท่านอาจจะไปทำโปรโมชั่นพิเศษนะลดราคาพิเศษซื้อ1แถม1เพื่อจะเคลียร์ของตรงนี้ออกได้นะฮะหรือตัวไหนที่ท่านบอกท่านใช้อยู่ประจำท่านจะเก็บไว้ใช้เองก็ได้นะหรือท่านจิตใจ เป็นการกุศลนะท่านจะเอาไปบริจาคไปช่วยเหลือ มูลนิธิอะไรก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับสินค้าตรงนี้โดยที่สินค้าเนี่ยถ้าเป็นสินค้าที่ร้านถูกดีมีขายเนี่ยหลายคนก็พอจะเห็นสินค้าในร้านถูกดีสินค้าที่ร้านถูกดีมีขายเนี่ยท่านไม่สามารถขายได้นะครับหมายถึงท่านจะต้องเคลียร์ออกให้หมดนะแต่ถ้าเป็นสินค้าที่ร้านถูกดีไม่มีขายนะอย่างที่ผมจะพูดอยู่ประจำเลยนะครับว่า พวกอุปกรณ์ทางการเกษตรเคมีภัณฑ์นะครับเรื่องของเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ที่ถูกดีไม่มีเนี่ยท่านก็สามารถขายได้โดยที่จะต้องแบ่งสัดส่วนของพื้นที่การขายออกมาจากร้านถูกดีให้ชัดเจนนะท่านก็วางขายได้สินค้าที่ถูกดีมีอยู่แล้วท่านไม่สามารถขายได้ท่านก็ต้องเคลียร์ออกให้หมดอันนี้ในเรื่องของสินค้านะครับส่วนที่2นะชั้นวางเดิมผมพูดอย่างนี้ชั้นวางเดิมเนี่ยท่านสามารถเก็บไว้ได้บางส่วนนะครับไว้ในส่วนของห้องเก็บสินค้าห้องสต็อกเราในร้านถูกดีเราก็ต้องมีห้องเก็บสต็อกเก็บสินค้าด้วยนะขายเสร็จแล้วก็เอาของในห้องสต็อกมาเติมชั้นวางเก่านะครับท่านก็เอาไว้ใช้ในห้องเก็บสินค้าได้นะส่วนตู้แช่นะครับตู้แช่เนี่ยเราจะลงใหม่ให้ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับท่านก็จะเอาไปใช้ส่วนตัวเองก็ได้นะครับหรือจะเอาไปบริจาคจะเอาไปขายก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับตามความสะดวกเลยนะสองส่วนนี้นะครับทั้งสินค้าแล้วก็อุปกรณ์ที่อยู่ในร้านก็ต้องเกลี่ยตามแนวทางที่ผมเรียนแจ้งไปและหากใครสนใจนะครับพิมพ์สมัครเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์ของโพสต์นี้ได้เลยนะครับพิมพ์สมัครเข้ามาไว้นะเดี๋ยวจะมีแอดมินพูดคุยกลับไปนะครับขอข้อมูลนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับฟังข้อมูลจากถูกดีมีมาตรฐานไลฟ์กันในวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆครับผมสวัสดีครับ